การดำเนินกิจกรรมกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมการพัฒนา สจช.ต้นแบบด้านการจัดการศัตรูพืช โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาทักษะด้านการอารักขาพืชของสมาชิก สจช.ผ่านการเรียนรู้และปฏิบัติตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร และเพื่อพัฒนา สจช.ให้เป็นโรงเรียนเกษตรกรต้นแบบด้านการจัดการศัตรูพืชสำหรับขยายผลกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรสู่ สจช.อื่นๆต่อไป ในส่วนของจังหวัดสิงห์บุรีนั้นได้คัดเลือกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลไม้ดัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ให้เข้ามาเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรนี้ โดยมีแผนการดำเนินกิจกรรมทั้งหมด ห้า ครั้ง ในการดำเนินกิจกรรมกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรของโรงเรียนเกษตรกรไม้ดัด จังหวัดสิงห์บุรีนั้น มุ่งเน้นให้เกษตรกรรู้จักหลักการสำรวจระบบนิเวศในแปลงนา เพื่อให้เกษตรกรนำข้อมูลต่างๆที่เราเก็บได้จากในแปลงมาวิเคราะห์ และใช้ประกอบการตัดสินใจในการจัดการศัตรูพืชของตนเองได้ ดังนั้นภาพที่เห็นในการทำกิจกรรมของเราจึงมีแต่การสำรวจ สำรวจ และสำรวจ นั่นแหละคือเป็นที่มาของโรงเรียนเกษตรกรตำบลไม้ดัด ซึ่งเป็นต้นแบบที่จะดำเนินกิจกรรมสำรวจระบบนิเวศในแปลงนา แน่นอนเพราะการสำรวจเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานหรือ ไอ พี เอ็ม ดังนั้นเมื่อเกษตรกรได้ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเขาจะเกิดความเชี่ยวชาญ และสามารถจัดการแปลงของตัวเองได้